สำเร็จเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมุงหลังคา ขึ้นมาบ่ทันสร้างเพิ่นซ้ำเนาะแล้วก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นจนได้ ตั้งบล็อกต่ออีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย หาพอๆกับช่องบ่แสนตอน แลงๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับช่องบ่แสนอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เดินทางขึ้นมา บ้านน้องสายฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ เดินทางขึ้นมาคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าทางว่าบุญเผยเพิ่น เมียเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย อยู่เนาะพา ลูกพาแม่เพิ่นไปหาหมอซะก่อนเพิ่นบ่สบายเป็นไข้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ขึ้นมานำกันมื้อนี้เนาะ มาผู้เดียวทางบ่แซนก็สิ อาจจะได้ พักอยู่คืนหนึ่งก่อนเนาะ เบิ่งนำสร้างเพิ่นก่อนจักมื้อใดมื้อหนึ่งแล้วก็จั่งสิกลับลงไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ขึ้นมาก็พอดีเพิ่นมุงหลังคุมหลังคาแล้วแล้วก็เพิ่นต่อ ก่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ งามอีหลีนี่เนาะ เฮ็ดอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีน้องสายฝน
โดยสวัสดี
โดยสบายดีเนาะ โธ่เนาะเอาเนี่ยเข้ามาอีก คือย้อนแสงแต่ว่า เอาไปอยู่พู้ปะอยู่ทางหน้าบ้านพู้นก็ได้ โอ้งามอีหลีพี่น้องเอ้ยพอบ่เลยแม่นบ่น้องอันเป็นน็อตเป็นหยัง
ฮะ
บ่ได้ บ่ น็อตน่ะนะพอดีเลยแม่นบ่
เรืออีก
เออเดือหลายบ่
กันละ
นี่บ่ถุงนี้บ่เก็บไว้เด้อมันเดือก็เก็บไว้ เอาไว้ใช้ไปยามมัน ถุงหนึ่ง ดีแล้วมันพอเนาะใครกลัวมันบ่พอ
อยู่ในนะ
เก็บไว้แต่ใดมันเดือก็เก็บไว้ นี่มันตกนี่เก็บไว้
แบบบ่มีหายาก
ไม้เสราเฮาก็พอดี เดือตับปลายพี่น้อยเนาะโอ้ หืใส่นี่บ่ เดือตับปลายๆพี่น้องเนาะ พอดีเลยเป๊ะเลย โอ้สบายดีเด้อสร้างเด้อ มุงแล้วจักโมงนี่
หาก็แล้วเมื่อกี้นี่
หากันแล้วนี่ <laughs> แล้วเราก็ต่อนี่เลยเนาะ หากันแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย หรือว่า เต็มที่เลยเมื่อเช้านี่ก็เนาะเพิ่นพากันมุงพี่น้องเอ้ย คืออยู่โอ้ยว่ะนัดพ่อในกลัวเนาะว่ะเพื่อว่าแซงขึ้นไปได้เพิ่นถ่า <laughs> ก็พอดีพ่อพอดีเลยเนาะ มุงแล้วแล้วก็ พอดีต่อเวียกตัวนี้เลยพี่น้องเอ้ย งามดีเนาะ แนมมาไกลๆพี่น้องเอ้ยเนียบคักดีสร้างๆเพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะ โอ้ ฝนบ่ร้องบ่มื้อแลงนี่เนาะ ฝนบ่ตกบ่มื้อแลงนี่
ตกครับ
<laughs> บ่ตกมาลองสังกะสีใหม่บ่เนาะ
ตก
<laughs> ความสร้างมันอยู่นี่เนาะ
เลย
<laughs> ทำไมลองสังกะสีใหม่บ่ <laughs> อันนี้ก็คือสิมื้อเนาะพี่น้องเอ้ยก่อ ตั้งบล็อกแก้ว มื้อก็คือสิโอเคอยู่น่าจะแล้วอยู่เนาะ ก่อตัวนี้มันเพียงแล้วก็เฮาจังมาเฮาก็จังเริ่มต้นมาเฮ็ดทางนี้ใหม่บัดนี้ก่อให้มันแล้วทางเทิงก่อนก็ได้ ก่อให้มันแล้วขอบนี่นะแล้วเราก็จังมาคั่นห้องนี่บัดนี้ก่อตัวนี้ก็ถือว่า
แม่ให้มันแล้วตัวนี้ก่อนจังทำความสะอาดแล้วนี่
อ่า อ่า
มาดิน
อ่า
เอาน้ำมาไว้เลย
สะอาดนะสะอาดมันหักคือว่าคันว่าก็เปิดน้ำใส่เลยก็ได้ส่ำนี้นะ น้ำได้ใช่น้องคันว่าเราเอามานำเพิ่นนี่เพิ่นว่าจั่งใดแหน่
ยังได้ลมกับเขา
ต้องเอาน้ำนำเพิ่นแหน่มาใส่ก่อน
แม่
<laughs> แต่ว่าสูบเอาบ่ ถ้าสิสูบเอาบ่ไหวดอกสูบเอานี่
บ่ไหว สูบเอาบ่ไหว
เนาะ เพื่อสิพอพี่น้องเอ้ยบ่ได้ง่ายๆเด้เนาะ คือยามฝนน่ะมันตกห่ำใส่แล้วก็มันยุบลงเอง ก็เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สมมุติว่าเราคั่นห้องคั่นหยังแล้วก็เราเปิดใช้นำหลังก็ได้บ่ซะ
ได้
เพราะว่าจั่งใดมันก็ได้ยู้ขึ้นอยู่แล้วดินเนาะคันว่ามันบ่พอก็เนาะ
แม่
มันได้ยู้ใช้ล้อขึ้นมาใส่อยู่แล้ว
แม่นแม่ ต้องได้อยู่ใช่บ่พออยู่แล้วดิ
โอ้ยเนาะเฮิงบ่ได้เด้ไฟฟ้าเราสิมาเนาะ
แม่
อากาศก็ร้อนมื้อนี้เนาะ
มันยากเนาะ
มีไผได้ขึ้นมามื้อนี้
มีแต่สาบุญผู้เดียว
สาวบุญบ่เพิ่นขึ้นมา
เด้อ
แต่เช้าเพิ่นบ่เพิ่นขึ้นมา
ประมาณจักโมงวะเราขึ้นมา
เพิ่นกลับแล้วเนาะ
ประมาณเพลนี่แหละตอนเพล
กลับแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สำเร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหลังคาเนาะ โอ้ เนียบเลยเพิ่นเฮ็ด สามก้อนพอดีเลยเนาะ พอดีเพียงกันกับอันวงกบเลยบ่ซะ ตั้งท่านี่เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเฮาตั้งแข้งมันก็สิกายเลยเนาะ กายเด้ มันสิกายไป มันสิกายออก ถ้าเฮาตั้งสี่เหลี่ยม อันแบบว่า อันนี้มันจะพอดีกับอันขอบวงกบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีงามเลย
มันก็คาบจึงไรแบบเดียวเลย มีช่องคนใหญ่ เยี่ยม
ใช่ป่ะ ไปป่ะ
ไปแล้ว
อ๋อ ให้มันไปลายเดียวกันบ่ มันบ่ถึกลาย <laughs> มีลายอีกได้นี่กะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ใส่ให้มันแจ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาเฮาปิดประตูบานประตูแล้วมันก็มันมืดแล้ว ถ้าว่าเฮาบ่ใส่เนาะ ใส่มันมีความสว่างเข้ามา ตู้โจยไปไสก่อนมื้อนี้ คือมิดใส่ม้อยแท้
เพิ่นไปอันนะ บุญ
ไปบุญ ไปบุญไสน้อง
พุ้นแหละ นาทองพุ้นแหละ บ้านลาวเคยอยู่แต่เก่า
บ้านนาทอง
แม่น
ไปแต่เช้าพุ้นบ่
แม่น
ไปบ้านนาทองเนาะ เพิ่นมาบ่มื้อแลง
จังว่าเขามาอยู่แล้วตอนแลง
บล็อกเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่จั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ก่อเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
พอหรือบ่พอก็ก่อเบิ่งก่อนพี่น้อง ให้เบิดในกองตัวนั้นก่อน ให้ใส่ประตูตรงนี้
บ่าวเผยไปขนมันต้นบ่
เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ แม่เพิ่นบ่สบายก็เลยอยู่ก่อน
แล้วบ่เพิ่นขนมันต้น
ยังอยู่เด้
ยัง
ยังอีกสวนหนึ่งพู้น
ยังหลายเนาะ
เพิ่นปลูกมันไว้หลายเด้ เพิ่นมีที่ปลูกเนาะ
แม่น
เพิ่นมีที่ปลูก เพิ่นมีที่ปลูกไว้ มันบ่ฮู้ว่าโลเท่าใดบ่ ซุมื้อนี้เนาะ ช่างเด้บ่ได้ขายมันบ่
ไปชอบหนึ่งครับ เพิ่นเก็บมันไว้ขายให้ในตอนแรกก็เขาปิดแล้ว
สอบหนึ่งเท่าใด
จักแล้วเขาติดเป็นกิโล
2,000 ปลายแต่เก่าเนาะ <laughs> เพิ่นเอาเตียงมาอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้ำเฮานี่แหละเนาะ เฮาสิเอาน้ำนำเพิ่น เอาน้ำเพิ่นก็แม่นได้เอาเงินให้เพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาน้ำให้เพิ่น
ยังไปใช้แต่เงินเนาะ บ่ไหว
แต่ว่าเราเอาน้ำมาใส่นี่มันก็สิยุบลงหลายเติบเลยนี่ ถ้ามันบ่พอเราก็จั่งยู้มาใส่อีกบ่ได้เนาะ
แม่น
ดินนั้นว่าขุดตอนนั้นได้จ้ะเนาะขุดห้องน้ำตอนนั้นนะเบิดแล้วบ่
ยังอยู่
ยังบ่
ภาคบนน่ะ
ขอบตรงนั้นได้
แม่น ยังอยู่
ยัง มีแต่ว่าคันเรา เปิดน้ำใส่มันยุบลงแล้วก็เอามาใส่หม้องใดมันยุบลงเนาะ มันก็สิยุบลงหลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ได้ห่มได้สร้างบัดนี้เนาะบ่ได้ขยับเขยื้อนปานใดแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> หลังคาก็สูงคักซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็บ่ร้อนปานใดคันที่ว่ามันแดดมันหยังก็สิบ่ร้อนปานใด
มือก็ตัวจังขนมเลย
ผู้โจยบ่อยู่เพิ่นไป งานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวว่าแสนสิเอาถ่ายมุมไกลๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ว่ามันตอนแลงน่ะมันย้อนแสงแหน่จักหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะคันเรามาทางนี้ มันบ่ค่อยเห็นแบบอันปานใดนี่มันย้อนแสง เนาะ งาม มาเห็นแล้วนี่แฮ่งงามเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดก็ละเอียดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มุงแล้วเรียบร้อย อันนี้พี่น้องเอ้ย มานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวสิเอาน้ำให้ทางสร้างเพิ่นก่อนโอ้ ปูนก็มาบักหลายๆสอบปานนี้เนาะว้าโธ่กองกันเทินอยู่ เนาะปูนทางสะบุญเพิ่นสั่งมาโตนหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่เนาะผู้ใด ได้มาเพิ่มอีกบาทนี่ ถือว่าหลายสอบพอสมควรอยู่บาดนี้เนาะ คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย มานี่เนาะ ซื้อสปอนเซอร์มาให้สร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> จะคนบ่นี่เนาะ ให้เพิ่นก่อน เย็นๆเนาะซื้อไว้แต่โดนนะพี่น้องเอ้ย มาสร้าง น่าจะเย็น
ขอบใจเด้อ
โอ้ย
ใจหลาย
<laughs> โดย กินน้ำเย็นๆอากาศร้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนี้ก็ สมปูนนำพี่น้องเอ้ย ลุก อ่ะ เนาะ อ่ะ ให้ผู้นั้นเนาะ
ใจเนาะ
อ่ะฮะ โหไม่ขายเด้อกันขวดเพิ่นเด้อใส่กระสอบไว้ขาย
โอเคจ้าใส่เออดะตะรอนดะในดะ
เออ เนาะ
ใจขอบใจ
มีได้ขาย เวียดมาซื้อเด้
มีอยู่ว่าคนมาซื้อ
มีเวียด
ขวดสปอนเซอร์เพิ่นซื้อ
เมื่อวานนี่บ่เคยเห็นอยู่อันน่ะ
แม่
อยู่ใช่ก็
กินตัวนี้จะหึง
ทางแบงบ่
<laughs>
แถวพวกชื่อเล็กนี่แหละเขาหาเก็บเอาเองเลยแถวทางแบง
เออ หาเก็บเองเลยบ่
หาเก็บตามแคมทางรถนั่นเด้ เก็บเป่าก็เก็บเอาหมด
<laughs> อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย
งามเลยใจ ไป
ต่อตะวันตะลึงยาวเลย
งามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทันทีรีวิวเลย
สังกะสีก็
ตัดยางอาก้าวต่อตะเกินเถียงเท่าบาง
เดือได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าสังกะสีนี่เดือเป็นแผ่นบ่คือครึ่งหนึงนี่สร้าง
ครึ่งนึง
ครึ่งหนึงบ่เฮาได้แห้งมันบ่นี่ เออ
ตัวนั้นบ่
คือเฮาเลื่อมกันเลยบ่ได้บ่
เลื่อมบ่ได้เลื่อมได้อยู่
น่ะบ่ถือร่องมันบ่
เอาไว้โต้งน้ำเลยนะ
บัดเลื่อมไปนะมัน เอาเลื่อมได้อยู่แต่ว่าหากมันจังไดมันก็เรือแล้วก็เลยแห้งออกบ่
เออ
เอา
เลื่อมได้อยู่
คันสิว่าสิเอา8แผ่นก็บ่พออีกเนาะ
พออีก
<laughs> ครึ่งหนึงมีบ่เขาเจ้าขายเนาะ
บ่
<laughs> โอ้เนาะ
นั่นแหละจนแห้ง
เออบ่ได้ก็มันบ่ถือจังหวะแบบว่า
เออ
ความยาวความกว้างมันบ่ถือแบบว่าเป๊ะกับแผ่นเลยเนาะ
แต่ว่าเรือก็เรือพอดีก็เท่า
<laughs> เออนี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออเดี๋ยวครึ่งหนึงก็เลยแหกไว้ตรงน้ำเลยเนาะ ดีแล้วดีแล้วไว้ตรงน้ำตรงหยังบ่ได้ ฝนตกฝนดินนี่เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไว้ตรงน้ำ
แม่น
อาจารย์
อันนี้เด้ อันนี้ก็แผ่นหนึ่งเนาะ
แม่แกะแม่
อันนี้ก็ตัดเอา
นี่ก็ แผ่นหนึ่ง
นี่ก็ตัดเอาแล้ว
<coughs> นี่ก็แผ่นหนึ่งนี่ก็ มันเหลือมาจากตัวนี้แล้วนี่เขาเจ้าไล่ฮอดพี่เลยเลยนี่ มันจังเหลือเนาะ
อืม
ยาวฮอดพุ่นเลยนะ แต่ว่าเขามันชุดตัวนี้นี่เขาเจ้าไล่ฮอดพุ่นนี่มันจังเหลือ <laughs> แล้วมันใต้เครื่องพุ่นนี่มันก็สิฮอดพุ่นเลยเนาะ <laughs> เออเอาใครกูมันบ่พอมันบ่พอแล้วมันยากเนาะ
แม่น มันเหลือก็ดี
<laughs>
บ่เคยใช้
เออ
เรือเอาไปหุ่นก็ใช้ ตามเคยเฮ็ดนั่นแหละ
เออบ่ใครอยู่อันนี้มันก็บ่ได้ใส่เด้มันบ่แม่นน่าสิไปใส่เนาะเออมันบ่แม่นแนว <laughs> ข้อยก็เว้าไปชื่อแล้วข้อยก็มันสิไปใส่จังไดเนาะเห็นว่าก็ได้ใส่กันหยังอะนะ
จักกันเนี่ย
เออสิไปกันหยังวะนี่
บ่คันแบบเขายิงใช้เพดานนี่เคยเห็นอยู่เนาะ
ฮะ
ถึงนี่เด้
บ่ได้ใช้หน่อย บางเทื่อเพิ่นก็เผื่อเอาไว้เฮายามมันบ่พอว่าหยังซี้นะเล็กๆน้อยๆซี้แหละ
ว่าไปยิงกันนะมันบ่มันแน่
พอดีว่าบอกอะไร
พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็ กำลังเริ่มก่อก็สิใช้ได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ลงมาเฮ็ดอยู่ บริเวณขอบเขต ตัวเรือนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ 2-3มื้อผ่านมาแล้วก็เพิ่นก็พากันขึ้นโครงหลังคา ถือว่าหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดหลังจากที่ว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดตัวเรือนตัวชานขั้นห้องขั้นหยังเรียบร้อยเบิดทุกอย่างเนาะ โบกหรือว่าโบกฉาบเทพื้นเนาะ แล้วก็จั่งไปตกแต่งทางเสานำเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจั่งเฮ็ดทีหลังก็ได้ตัวนั้นเนาะเพราะว่ามันเป็นงานเก็บว่าซั่นซะเนาะงานเก็บเอาไว้ทีหลังพี่น้องเอ้ย เราก็เฮ็ดตัวหลักๆซะก่อนเนาะ เฮ็ดตัวหลักๆแล้วแล้วก็จั่งแม่นจั่งต่อพี่น้องเอ้ย เนาะถือว่ายับ จันจ้อเข้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อเรือน ของทางน้องสายฝนพี่น้องเอ้ย ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะติดตามเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
กายชัตตา ผู้ป่า
เนาบ่เจาะ เจาะก็ไปเจาะจุงคมคมที่เรียกว่าจุงจ้า
ให้หยังสู่สร้างกินมื้อนี้เนาะ
กินปลา
ปลา ปลามาแต่ไส
เชื่อ
ก้อยปลาเพิ่นว่าน้องสายฝน เก็บไว้เด้อน้องเด้อเครื่องของอันว่าอันใดที่ว่าเพิ่น
โดยโดย
บ่ใช้แล้วอะนะบ่ใช้แล้วเราก็เก็บไว้
โดยโดย
จัดแจงไว้เป็นบ่อนเป็นที่
สิเก็บโฮมไว้บนเดียวกัน
ส่วนไม้ส่วนตอกอันใดมันบ่งงบ่ง้างที่ละ
เก็บ
เก็บไว้ส่วนเก็บไว้ให้มันเป็น
ให้มันแป้นทางย่างแน่
บ่อนนั่นแหละ มันจั่งบ่เวลาเราไปมันจั่งบ่นั่นนะเตะไม้เตะตอกบ่ได้ไม้น่ะ
โดยโดย
ส่วนไม้ส่วนหยังที่ว่าเพิ่นตัดลงมาแล้วก็เก็บกองไว้
นั่นแหละ ตอนเย็นๆสิเก็บหมด
ตัวนี้ก็บ่ให้เหยียบเด้อตัวนี้เด้อเอาไว้เด้อ มันอันใด
และดอกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
นี่ก็ยังจะได้เอาขึ้นอีกแผ่นหนึ่งเอาไปใส่หันอันหนึ่งว่าซั่น ให้มันก็เก็บไว้เนาะไว้ใส่ บัดเฮา ต่อไปเฮาได้ก่อหันก่อนี้ออกก็พอได้เอาตัวนี้เฮ็ด อันเป็นลมมันรถเนาะเอามีไว้ก็บ่ได้ซื้อ มุงแล้วให้งามบัดนี้เนาะ
โดย
ไปได้ขึ้นไปเทิงหลังคาเพิ่นบ่เจ้า
แม่น มื้อเช้านี้ขึ้นนำเพิ่นอยู่
<laughs> เออ
ขึ้นอัปเดตเบิ่ง
<laughs> เออขึ้นไปเทิงห้วยขาชันเติบอยู่แล้วเนาะ
โดย
<laughs> เป็นสูงเติบพี่น้องเอ้ย ว่าสำเร็จไปแล้วบัดนี้เนาะก็บ่มีหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่เพิ่นทางสร้างเพิ่นก็ <coughs> มื้อนี้ก็น่าจะ
น้ำบ่ชีพเนาะ
แล้วอยู่ ฮะ
มีปอง
ฮะ
เด้มันบ่เข้า
ไอ้อันนั้นบ่ตัวนั้นบ่ เฮ้ยเพิ่นยังสิเอาอันนี้ไปซบใส่อยู่ <coughs> บ่ยากดอกอันนั้นน่ะ แล้วก็ก่อติดติดติด3ล้านนี่ก็ โอเคแล้วบัดนี้เราก็จั่งมาเฮ็ดตัวนี้ใหม่บัดนี้ แต่ว่าใครแน่ดอกเพิ่นลงมาเฮ็ดอยู่ลุ่มแล้วก็ มันก็สิไวกว่ากันอยู่เพราะว่าตอนแรกเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เทิงหลายมื้อเติบมันก็หลายอย่างหลายแนวเนาะ
แม่น
อันนี้เราก็มีแต่ก่อก่อก่ออย่างเดียวบัดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายพี่น้องเฮ็ดให้มันแล้วเป็นตอนเป็นตอนไปเนาะ
แม่น
ให้มันแล้วเป็นขั้นเป็นตอนไป อ่า แล้วเดี๋ยวสิพาน้องเพิ่น
เฮ็ดทางใดให้แล้วทางนั้นก่อน
เก็บกวาด แม่ให้มันแล้วซะก่อนให้มันแล้วแล้วเราจั่งมาลงมาลุ่มตั้งวงกบวงหยังประตูบัดนี้นะ
แม่น
นี่ตัวนี้แหละตั้งตัวนี้แหละไว้ก่อนบัดนี้ ให้เพิ่นเฮ็ดตัวนั้นแล้วซะก่อน เอาซะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอีกเนาะ มาติดตามเบิ่งทางสร้างเพิ่น ก็หรือว่ามุงหลังคามื้อนี้ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ